สวัสดีครับผม MheeGamer วันนี้อยู่กับ Xbox Bethesda Game Showcase ของ Summer Game Fest เอาไฮไลท์ที่น่าสนใจของงานมาให้ดูกันครับ ว่างานนี้มีอะไรมาโชว์บ้าง อันแรกเลยคือ gameplay แบบยาวๆ ของเกม Redfall Redfall เป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง จากค่าย Arkane Studio ซึ่ง gameplay ที่เขาเอามาโชว์เนี่ย ต้องบอกว่ามันทำให้รู้สึกคลับคล้ายคลับคลากับ Deathloop คือมันมีกลิ่นของ Deathloop เยอะมากอะทั้ง gunplay ทั้ง skill แล้วก็เนื้อเรื่องที่ดูจะแอบขี้เล่นนิด ๆ อะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้เน้น stealth แบบ Deathloop ละนะครับ ดูจะเป็นเกมบู๊บู๊แอคชั่นที่ดูเหมือนจะเน้นการ co-op อยู่ แต่ละตัวละครดูจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ประมาณ Left four Dead ละมั้งครับ เพราะที่เขาเอามาโชว์ก็ดูจะมี feel Left four Dead อยู่เหมือนกัน แต่ว่ารวมๆน่าจะคล้ายๆกับเกมที่แล้วแหละครับ ใครที่สนใจเกมจะออกปีหน้าครับ ยังไม่มีวันจำหน่ายแน่นอน และแน่นอนว่าอันนี้เป็น showcase ของ Xbox กับ Bethesda เพราะงั้นเกมนี้ตอนมันออกก็เล่นได้ Day one บน Xbox ใครดูงานวันนี้เนี่ยจะได้เห็น Play It Day One with Game Pass อะเห็นจนหลอนเนี่ยขึ้นแทบทุกเกม อีกการที่น่าสนคือตัวอย่าง gameplay ของ Hollow Knight ภาค Silksong น่าเล่นมากๆเลยครับ และ ที่เดือดอีกอันของ
In League
งานวันนี้เนี่ย
and Wild Rift,
คือ
all Valorant agents,
ไฮไลท์จาก Riot Game ครับคือถ้าเกิดใครมี
select cards in Legends of Runeterra,
Game Pass เนี่ยฮีโร่จากเกม
and Little Legends in Teamfight Tactics.
ของ Riot หรือหลาย ๆ อย่าง เนี่ย จะปลดล็อกให้เลย
And that's just the start.
แต่ไม่รู้ว่า เซิร์ฟไทยจะปลดหรือเปล่า
Thank you for coming on this journey with us,
นะ เพราะว่า LOL เซิร์ฟไทยน่าจะอยู่กับ
and welcome to Riot Games.
Garena มั้ง อีกเกมที่น่าสนใจคือภาคต่อของ Plague Tale ซึ่งวันนี้เนี่ยมีตัวอย่างมาให้ดูเยอะขึ้น ได้เห็น gameplay ได้เห็นเนื้อเรื่องคร่าวๆ ได้เห็น cinematic พอสมควรครับ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นภาคแรก ภาคนี้ก็น่าจะโอเค แล้วก็ตัวอย่างใหม่ของ Overwatch ครับ Overwatch ภาค สอง ที่มีอะไรมาโชว์หลายอย่าง และที่น่าจะผมไม่รู้คนอื่นเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ แต่ผมเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยคือ ภาคนี้จะมาเป็น Free to Play ครับ ก็รอดูแล้วกันครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง สี่ ตุลาน่าจะเปิดให้เล่นเป็น Early Access ต้องบอกว่าวันนี้จริง ๆ มีหลายเกมน่าสนใจนะครับ แต่ว่าแต่หนึ่งในไฮไลท์ของวันนี้น่าจะเป็น Diablo ภาค สี่ ครับ มีโชว์คลาสใหม่ Necromancer แล้วก็ราย
I am very excited to announce our fifth and final class,
ละเอียดของเกมค่อน ข้างเยอะอยู่เหมือน กันไม่รู้ว่าเพราะโดนด่าจาก Immortal ไปหรือเปล่าเลยต้องรีบมากู้ชื่อเสียงวันนี้ที่
the Necromancer. The commander of the undead opens monster slaying and loot collecting with
showcase มี gameplay มาให้ ดูค่อนข้างเยอะครับ
fully realized open world.
คือ ใครดูข่าว Diablo สี่ น่าจะเห็น gameplay มาบ้าง แต่วันนี้วันนี้มาเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็มีการโชว์ feature อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างบางพื้นที่เนี่ย ถ้าเกิดเราเคลียร์ monster หมดแล้ว คนก็จะมาอาศัยอยู่กลายเป็นเมืองเมืองใหม่ หรือว่าจะมีปลดล็อก dungeon ใหม่อะไรแบบนี้ถ้าเกิดเราเคลียร์พื้นที่ไปแล้ว ในโซนโซนนั้นนะ คือการกระทำของเราเนี่ยจะส่งผลกับโลกในเกม เกมมี World Boss ที่เป็น monster ตัวใหญ่ ๆ ให้ผู้เล่นเข้ามารุมจัดการมัน ไม่รู้ว่าเป็นแบบ dynamic หรือว่าเป็นเคลียร์ห้องเข้ามาจอยกันเหมือนเดิมก็ก็ต้องรอดูไปครับ และในภาคนี้จะมีโซน พี วี พี ให้ ผู้เล่นได้เข้ามาบวกกันด้วย แล้วยิ่งเราเก่งมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งตกเป็นเป้าหมายในการถูกผู้เล่นคนอื่นฆ่า เพราะว่าเขาก็จะได้รางวัลมากขึ้น ใน Diablo ภาคนี้เราจะสามารถสร้างตัวละครให้มีหน้าตาได้หลากหลายมากขึ้นครับ ช่วยเติมแฟนตาซีของคนเล่นนะครับ self insert ตัวเองลงไปง่ายอะว่ากันเถอะ แล้วนอกจากนี้ end game ของตัวเกมเนี่ย ก็จะมีคอนเทนต์ที่เยอะและหลากหลายให้ได้ลองเล่นครับ ไอเทมใหม่ๆ dungeon ใหม่ การอัปเกรดตัวละครที่จะเพิ่มเข้ามาใน end game ซึ่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับกับ Diablo ภาค สี่ มีคนเคยบอกผมว่าปัญหาของ Xbox คือเกมจากฟากของเราฟากตะวันออกเกมจากญี่ปุ่น น้อยไปหน่อย ซึ่งจริงๆมันก็พอมีอยู่ครับ Final Fantasy Dragon Quest Yakuza แล้วก็ Kingdom Hearts วันนี้ก็เลยเอาเกมใหม่มา Wo Long เอาจริงๆผมดูตัวอย่างแล้วเฉยๆ แต่ที่ผมรู้สึกว่าเจ๋งก็คือหลังจากฉายตัวอย่าง Wo Long เสร็จเนี่ยฟิลสเปนเซอร์ก็ออกมาบอกว่าจะเอาเกมญี่ปุ่นมาเข้า Xbox เยอะขึ้น แล้ววันนี้เขาเอาแฟรนไชส์เกม เจ อาร์ พี จี เกมหนึ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีคนรักมากๆมาสู่ Xbox เป็นเกม เจ อาร์ พี จี จากค่าย Atlus คือด้วยที่ผมเป็นคนชอบ เจ อาร์ พี จี อะนะ ฟังแค่นี้ผมก็ขนลุกแล้ว Persona จะลง Xbox เหรอวะ เฮ้ย ภาค Royal ยังเล่นไม่จบเลยใน พี เอส ห้า แล้วใช่ครับ Persona ลง Xbox Persona สาม Persona สี่ แล้วก็ Persona ห้า Royal โดยทั้ง สาม ภาคเนี่ย จะลงให้กับทั้ง Xbox และ พี ซี แล้วภาคที่จะมาก่อนเลยก็คือภาค ห้า Royal ครับ ลงเดือน สิบ นี้ใกล้ๆแล้ว แล้วหลังจากนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของงานวันนี้แล้วแหละ คือ gameplay ของ Starfield ครับ gameplay ที่หลายๆคนเฝ้ารอ โดยเขาเอา gameplay มาโชว์อย่างยาวเลยเราได้เห็นภาพรวมของตัวเกมว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง โดยรวมมันเป็นเกม First Person อาร์ พี จี นะครับ เป็น เอฟ พี เอส อาร์ พี จี เกมมุมมองบุคคลที่ สาม และ หนึ่ง เดาว่าน่าจะสลับกันไปมาได้ได้เห็นภาพว่าเออกราฟิกของเกมมันจะเป็นยังไงบ้าง ได้เห็นว่าเกมนี้มี gunplay ยังไง มีฉากบู๊ให้ดูนิดหน่อยครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ คิดว่าน่าจะยิงสนุกอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็พาเราไปดู element อื่นๆของตัวเกมครับ ว่าเกมมีอะไรบ้างนอกจากสำรวจกับยิงกันพาไปดูเมืองใหญ่ที่น่าจะเป็น city hub ของตัวเกม เป็นจุดศูนย์กลางของ gameplay อะไรประมาณนั้น พาไปดูโทนการเล่าเรื่อง แล้วก็รายละเอียดบางส่วนของตัวเกม อย่างการสร้างตัวละครเลือกแต่งตัวแต่งหน้า เลือก background เลือกนิสัยของตัวละคร ระบบ skill ระบบ combat ที่มีหลากหลายสาย ระบบ craft ของ craft mod ปืน craft ปืน แต่งปืน เพื่อให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเรา แล้วก็ระบบสร้างฐานครับ เราสามารถสร้างฐาน น่าจะเป็นแนวแนวสร้างเมืองคล้ายๆ Fallout โฟร์ นั่นแหละ และเป็นเกมอวกาศที่ไม่มีไม่ได้คือการสร้างยานครับ เราสามารถปรับแต่งแล้วก็สร้างยานของตัวเอง แล้วไม่ใช่แค่นั้น นอกจาก gameplay จะมีการยิงกันบนพื้น เราสามารถเอายานที่เราสร้างเนี่ยออกไปบู๊กับคนอื่นได้ คือมีการรบกันบนอวกาศด้วย เรียกว่า gameplay ค่อนข้างหลากหลายเลยครับ แล้วที่เกมโมไว้อีกอย่างคือ เกมมีดาวเป็นพันให้เราสำรวจ
Planets in the system.
แน่นอนว่าก็ต้องเป็นดาวสุ่ม นะครับคือผม
From barren to resource-heavy ice balls
ดูแล้วนึกถึง No Man's Sky แต่เป็นแบบอัปเกรดขึ้นมาเลย
to Goldilocks planets with life.
แล้วก็น่าจะมีองค์ ประกอบเนื้อเรื่องที่
And not just this system,
ลึกกว่าหน่อย แต่ก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเกม
the overall over one thousand planets.
จริงๆจะเป็นยังไง แต่ก็น่าจะหมดแล้วครับวันนี้กับ Starfield ต้องบอกว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ คือเกมน่าสนใจหลายเกมที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่าง Ark ทู หรือว่าพวก Flight Sim หรือเกมจากซีรีส์ Forza แต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละครับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนครับ วันนี้พูดถึงภาพรวมคร่าวๆ แต่อาจจะมีสรุปย่อยแบบรายละเอียดที่เขาเปิดเผยมาของเกมแต่ละเกมอีกยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ